นี่ครับวันนี้ ไปส่งที่บ้านป้าก่ำนะครับ 4 เที่ยว นี่นะครับบ้านป้าก่ำ 4 เที่ยวนะครับ พอดีจะมีผ้าป่ามานะครับ ผ้าป่ามาจากแพร่นะครับ ตะกี้ไปลงฝั่งนู้นมาแล้วนะครับ สองเที่ยว มี4 ใบ แล้ว ถ้าหกหุ้นบานน้อยเกิน อันนี้ก็นิ้วนึงก็นิ้วครึ่งวะ
เดือบอกว่า
ฮะ
มันเหลือออกกับอันนี้มันใช่ไหม
เอาไล่บานแล้วมั้งเนี่ย หันแล้ว ว่าน้ำมันซ้ำกันนะ แต่ว่าน้ำมีซ้ำกันเดี๋ยวนี้ โอ้ <laughs> โอ้เป็นว่าน้ำลายเลย6 ครั้งเนี่ย เป็นว่าน้ำเลยครึ่งเขาว่าลุง
จะได้ยายจะเอา
ใหญ่ใส่เฮียละองค์ได้ ไปว่าน้ำเลยครึ่งแล้วนะ เดี๋ยว มันใส่อย่างก่อนนะ นี่ครับ น้ำเหลือเยอะครับตรงนี้ตะกี้ล้น นี่ครับดูไฟครับตรงนี้ผมมาต่อนะครับ ตรงนี้ผมมาต่อไฟนะครับ เขาจะมี ผ้าป่ามาครับวันนี้จากแพร่นะครับ เริ่มมาครับ น้ำเนี่ยจะมีเกือบเต็มอยู่ครับ มาแทนเอาผมนะครับ ถังเกแตกครับ เรียกให้ผมมาแทนครับ เอานี่คืออานะครับผู้หญิงเรียกอา ผู้ชายเรียกอาวนะครับแถวบ้านผม เมื่อกี้ไปใส่ฝั่งนู้นครับ ไม่เต็ม นี่ก็จะล้นแล้วครับ เอาแค่นี้ก่อนครับ มันก็เป็น